อย่ากลัวที่จะก้าวอย่างช้าๆแต่จงกลัวที่จะหยุดอยู่กับที่ ผมรู้สึกดีใจและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลเข็มทองคำพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ครับ ผมต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่คอย support ผมในทุกๆเรื่องและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่คอยช่วยเหลือ รวมทั้งคณะคณะอาจารย์ที่คอยให้ความรู้จนผมประสบความสำเร็จในวันนี้ครับ ฝากถึงบุคคลที่กำลังศึกษาอยู่ ว่าอย่าท้อในเรื่องของการเรียน ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนพยายามทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ครับผม
มีชีวิตเดียวก็ใช้ให้มันเต็มที่ครับ แล้วก็รู้สึกดีใจมากครับ เนื่องจากรางวัลที่ได้เนี่ยมีคุณค่าทางจิตใจครับ แล้วก็มีมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์ครับผม อยากจะขอบคุณหลักๆเลยก็คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านครับ ที่ให้อำนาจในการตัดสินใจอย่างเต็มที่ครับ แล้วก็คอย support ทุก ๆ เรื่องครับผม แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่คอยสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันครับ แล้วก็ตอนที่อยู่ในมหาลัยนะครับ ก็อยากจะขอบคุณครูโบวี่แล้วก็พี่ก้อยครับ ที่คอยให้คำชี้แนะ แล้วก็เพื่อนๆออกกำลังกายครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็พี่น้องครับผมที่คอยแลกเปลี่ยนให้คำแนะนำแล้วก็ปรึกษากันครับ อยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังศึกษานะครับ อยากให้น้องวางแผนชีวิตตัวเองเป็นของแบบของตัวเองครับ แล้วก็ทำมันให้เต็มที่ที่สุดครับผม
ความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร เมื่อตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งนั้นต้องสำเร็จ ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับรางวัลเข็มทองคำพระราชทานนี้ แสดงถึงศักยภาพและประสิทธิภาพของการเป็นนักศึกษา ดิฉันรู้สึกขอบคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ที่คอยสั่งสอนอบรมสนับสนุนในทุกๆอย่าง สุดท้ายขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอยให้กำลังใจในวันที่ท้อแท้ สุดท้ายนี้ขอฝากคนที่ยังศึกษาอยู่ ขอให้มุ่งมั่น ตั้งใจ อดทน ทุกๆปัญหามีทางแก้เสมอ และขออย่าให้หยุดในการพัฒนาตนเอง
Attitude is everything ผมภูมิใจในตัวเองอย่างมากครับ เพราะว่าเข็มพระราชทานนี้เปรียบเสมือนหลักฐานและเครื่องหมายของความพยายามและความสำเร็จตลอด สิบสอง เทอมที่ผ่านมาครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ที่คอยให้คำแนะนำที่คอย support ให้กำลังใจ ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่คอยสั่งสอน ชี้แนะตลอดมาขอบคุณเพื่อนๆที่คอยอยู่ข้างๆกัน และก็สามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าเขาก็คือหนึ่งในความสำเร็จของผมเช่นกันครับ ฝากถึงพี่ๆน้องๆที่กำลังเรียนอยู่นะครับ ขอให้ตั้งใจในทุกๆครั้งที่เรียนหรือสอบเพราะว่า เมื่อใดที่ยื่นจดหมายสมัครงานเนี่ย ซะส่วนใหญ่เขาจะดูที่เกรดกับสถาบันครับแน่นอนครับว่ามทสของเราดีอยู่แล้วต่อมาคือเกรดครับ ใช่ครับว่าเกรดมันไม่สามารถบอกทุกอย่างที่เป็นตัวคุณได้แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันสามารถบอกได้ว่าก่อนสอบนั้นคุณมีความพยายามมีวินัยมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับผมเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ครับถึงแม้ว่าความเป็นไปได้จะมีน้อยแต่ว่าถ้าเรามีความพยายามเราก็สามารถทำให้ความ เป็นไปได้นั้น เกิดขึ้นมาจริงๆได้ครับผม ความรู้สึกนะครับก็รู้สึกภูมิใจครับที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ดีใจครับที่ประสบความสำเร็จนะครับตามที่ตัวเองได้ตั้งใจไว้ครับผม ก็อยากจะขอบคุณ ครอบครัวครับผมที่สนับสนุนมาตลอดนะครับขอบคุณ อาจารย์นะครับที่ คอยให้ความรู้นะครับคอยสอนคอยใส่ใจนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ตอนที่เรียนหนังสือมาด้วยกันช่วยกันเรียนหนังสือนะครับแล้วก็ทำให้ผมประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับ ก็ อยากจะฝากถึงทุกคนที่กำลังศึกษาอยู่นะครับว่า ถ้าอยากประสบความสำเร็จในการศึกษานะครับเราจะต้องตั้งใจครับผมอย่างน้อยการตั้งใจเรียนในห้องเป็นอะไรที่สำคัญมากครับ ถ้าเราตั้งใจเรียนในห้องตั้งใจสิ่งที่อาจารย์พูด เราก็จะมีความเข้าใจครับเราเรากลับไปทบทวนสักเล็กน้อยนะครับก็จะทำให้เราเข้าใจสิ่งนั้นมากขึ้นเวลาทำข้อสอบเราก็ทำได้แล้วเราก็สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ
อยากสูงต้องเขย่ง อยากเก่งต้องขยัน เจอปัญหาต้องฝ่าฟัน เจอความกดดันต้องอดทน ครับสำหรับความรู้สึกที่ได้รับรางวัลเข็มทองคำพระราชทาน ก็รู้สึกดีใจและภูมิใจเป็นอย่างมากครับ ที่ตนเองได้รับเกียรติได้รับรางวัลนี้ เป็นเสมือนเครื่องหมายที่เตือนตัวเองไว้ว่า ตลอดระยะเวลา สี่ ปีในรั้วมหาวิทยาลัยนั้น เราได้พยายามได้ตั้งใจและอดทนเพื่อสิ่งนี้เหมือนเป็นรางวัลตอบแทน ในการที่เรา ลำบาก อยากขอบคุณครอบครัว คือ คุณพ่อคุณแม่ที่ท่านยอมอดหลับอดนอนทำงานหามรุ่มหามค่ำ ส่ง ผมเรียนจนจบปริญญาตรี และขอบคุณญาติพี่น้องทุกท่านที่คอยให้ความช่วยเหลือ เวลามีปัญหาต่างๆ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ขอบพระคุณครูอาจารย์บุคลากร ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีทุกท่านที่คอยดูแล สั่งสอนให้คำปรึกษาตลอดระยะเวลา สี่ ปีในรั้ว สีแสดทองแห่งนี้ ขอบคุณจริงๆครับ ฝากถึงน้องๆที่กำลัง ศึกษาอยู่ตอนนี้นะครับ ชีวิตคนเรา มันก็เหมือนถนนลูกรัง อาจมีหลุมมีบ่อบ้าง ก็เหมือนกับมีอุปสรรค มันไม่ได้เรียบ ลื่นเหมือนถนนลาดยาง เพราะฉะนั้นถ้าชีวิตไม่เป็นดั่งใจ หากผิดหวังท้อแท้เมื่อไหร่ ให้นึกถึงคนข้างหลัง นึกถึงครอบครัว พ่อแม่ ที่เขาลำบากกว่าเราเยอะ และท่านรอคอยดูความสำเร็จของเราอยู่ จงตั้งใจนำความสำเร็จกลับไปฝากท่านโดยเร็วนะครับ
มุ่งมั่นตั้งใจและเป็นในแบบที่ตัวเองเป็น ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีกับรางวัลนี้เป็นอย่างมาก ผมขอขอบคุณคณะอาจารย์เพื่อนๆ และครอบครัวที่คอยสนับสนุนผมมาโดยตลอด ฝากถึงน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ผมเชื่อว่าคุณจบมามีงานทำแน่นอนครับ
อย่าหยุดเรียนรู้ วันนี้ผมรู้สึกภูมิใจที่พาตัวเองมาอยู่จุดๆนี้ได้ รู้สึกดีใจที่ผลลัพธ์ของความตั้งใจความทุ่มเท เป็นไปตามอย่างที่คาดหวังไว้ ผมขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่คอยสนับสนุนการเรียนรู้ของผม ขอบคุณมหาลัยที่มอบโอกาสให้กับผมครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนในความสำเร็จครั้งนี้ครับ และขอขอบคุณตัวเองที่เป็นแรงผลักดันเป็นทุกๆอย่างกับความสำเร็จครั้งนี้ครับ สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ อยากให้พยายามให้เต็มที่ค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบ อย่าย่อท้อต่ออุปสรรคครับ